โอเคครับ ถัดมานะครับเราก็จะมาพูดถึงทักษะดีเด่นอันที่ 2 กันนะครับ ต่อจาก part ที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องการฟื้นฟู HP ไว้นะครับ ทักษะที่ 2 นี้ก็คือทักษะการ buff หรือว่าการเสริมพลังเพื่อนร่วมทีมนั่นเองครับ ซึ่ง buff ในเกมนี้ก็มีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น buff โล่ buff ดาบ buff เกราะ buff สะท้อน buff ความเร็วการโจมตี หรือว่า buff ฟื้นฟู แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่ง buff แต่ละ buff เนี่ยก็จะมีประโยชน์ที่แตกต่างกันนะครับ โดยในการเก็บเลเวลช่วงต้นเกมเนี่ย buff ที่สำคัญหลักๆ เลยก็คือ buff เกราะ buff อมตะ buff ปีก buff ดาบ แล้วก็ buff โล่ตามลำดับนะครับ มาเริ่มที่ buff เกราะกันก่อนนะครับ ที่ buff เกราะเนี่ยเป็นที่จำเป็นมากกว่า buff อื่นๆเนี่ยก็เพราะว่า buff เกราะเนี่ยตอนนี้มันมีแค่ monster 5 ดาวเท่านั้นนะครับที่สามารถทำ buff เกราะได้ ได้แก่จินน้ำพีชน้ำเงือกน้ำแล้วก็เงือกลมนะครับส่วนตัว 3 ดาวอีก 2 ตัวข้างล่างเนี่ยมันไม่ได้ buff ให้เพื่อนนะครับแต่มัน buff ให้แค่ตัวเองอย่างเดียว โดยข้อดีของ buff เกราะนะครับคือมันจะดูดซับ damage ซึ่งส่วนใหญ่ตัวที่กางเกราะได้เนี่ยมันจะทำเกราะตามเลือดของตัวเองนะครับ ซึ่งมันดีกว่าการ heal ตรงที่ว่าการ heal เนี่ยมันจะมี max HP สูงสุด ถ้าเกิดว่า heal เกินมันก็จบไป แต่ว่า buff เกราะมันจะเกินขึ้นมาได้ เพราะว่ามันดูดซับ damage อยู่ อีกทั้งถ้าเกิดว่าการ heal เนี่ยเราโดน buff ห้าม heal ขึ้นมา buff heal ก็จะ heal ไม่ได้ แต่ว่า buff เกราะเนี่ยมันไม่นับนะครับ เพราะว่า buff เกราะมันก็จะช่วยเราดูดซับ damage อยู่ดี เหมือนได้เลือดมาฟรีๆเลยนะครับ ถัดมานะครับก็คือ buff อมตะไปกันเร็วๆเลยก็คือไม่โดน damage อะไรเลยนะครับในช่วงเวลาที่ยังมี buff อยู่นั่นเอง ซึ่งตัวที่ทำได้เนี่ยมันก็มีแค่พีชไฟและอีก 2 ตัวก็เป็นธาตุแสง ถัดมานะครับจะเป็น buff ปีก ซึ่ง buff ปีกเนี่ยจะเป็น buff ที่ใช้ในการกันสถานะผิดปกติ หรือก็คือพวก debuff ต่างๆ ที่จะไล่ใส่เรา โดยในเกมนี้เนี่ยจะมีแค่ 2 ตัวเท่านั้นในตอนนี้นะครับที่สามารถไล่ buff ปีกให้กับเพื่อนๆได้ก็คืออาร์คไฟแล้วก็อันดินลมเท่านั้นนะครับ2ตัวเท่านั้น ตัว buff ดีๆเป็น 5 ดาวหมดเลย จะไปหายังไงล่ะ ถึงแม้ว่า buff โล่ buff อมตะ แล้วก็ buff ปีกจะเป็น buff ที่มีประสิทธิภาพมากจริงๆ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็น buff ที่จำเป็นต้องมีขนาดนั้น เพียงแต่ว่ามีก็ดี ไม่มีก็ได้ เพราะว่ามันจะมี buff หลักที่ขาดไม่ได้เลย แต่ว่าหาได้ง่ายจากมอน 3 ดาวถึง 4 ดาว โดย buff ที่ขาดไม่ได้และควรจะมีอย่างน้อย1 buff นั้นก็คือ buff ดาบและ buff โล่ มาเริ่มกันที่ buff ดาบกันก่อนนะครับ ก็คือการเพิ่ม damage ให้กับพรรคพวกในทีมนะครับ ซึ่งตัวที่ทำ buff ดาบได้เนี่ยก็จะมีตามรูปเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็น buff โล่นะครับ ซึ่ง buff โล่เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม defense ให้กับพรรคพวกในทีมนะครับทำให้ถึกขึ้น ตัวที่ทำได้ก็จะมีตามรูปเช่นกันครับ ถึงตรงนี้บางคนอาจจะเริ่มตามไม่ทันแล้วนะครับว่าพูดมาขนาดนี้สรุปแล้วจะต้องปั้นตัวไหนกันแน่เนี่ยไม่รู้สักที คือตอนนี้เราได้มา 2ตำแหน่งที่ควรจะมีในทีมแล้วนะครับตัว heal กับตัว buff ซึ่งเราก็จะเห็นนะครับว่าบางทีเนี่ยมันจะมีบางตัวที่ซ้ำกันได้ 2ตำแหน่ง หรือเราอาจจะเห็นบางตัวเนี่ยที่โผล่หน้ามาบ่อยหน่อย บางตัว heal ได้ บางตัวทั้ง heal ได้ทั้ง buff ได้ และในอนาคตอาจจะมีตัวที่ได้ทั้ง heal ทั้ง buff และทำ debuff ได้ในตัวเดียวกัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูในภายหลังนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น monster ประเภทที่ทำ debuff ใส่ศัตรูนะครับ debuff ก็คือ buff ที่ทำให้ศัตรูอ่อนแอลงนะครับความสำคัญเลยคืออย่างเช่นรังพญาแมงมุมเนี่ยก็เป็นด่านหนึ่งที่เราควรที่จะมาฟาร์ม rune กันที่นี่ ซึ่งเขาก็จะบอกไว้ว่าเนี่ยควรเอา monster ลดพลังป้องกันมาด้วยสิหรือวิหารธรณีที่ถูกลืมครับเขาก็บอกว่าลองใช้ skill ลด attack จัดการดูสิซึ่งเนี่ยสองด่านเนี้ยอย่างน้อยก็ได้ใช้แล้วครับสำหรับมอนที่เป็นหักดาบแล้วก็เกราะแตกนะครับ มาดูที่มอนหักดาบที่ผมแนะนำนะครับก็จะมีจินน้ำนะครับแล้วก็พัดน้ำกับวาน้ำจะเห็นว่าเป็นหน้าเดิมๆแล้วนะครับเริ่มมีมอนหน้าเดิมๆมาฮาปู้ไฟแล้วก็แฟรี่ไฟนะครับที่ทำได้อีกเช่นกันสำหรับ3ดาวแล้วก็4ดาว ถัดมาก็พวกเกราะแตกที่ผมแนะนำนะครับก็จะมีเงือกลมอัศวินเวทมนต์น้ำที่เป็น5ดาวเนี่ยติดอันดับตัวที่แนะนำด้วยเพราะว่ามันเป็นตัวแจกนะครับทำ quest ไปเรื่อยๆมันจะแจกฟรีนะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นวาไฟนะครับก็เป็นตัวแจกสำหรับสายเติมเหมือนกันนะครับก็คือถ้าเติมแล้วถึงจะได้นะครับก็เลยเรียกว่าตัวแจกสำหรับสายเติมแล้วก็4ดาวกับ3ดาวก็จะเป็นวูบน้ำกับแฟรี่ธาตุลมนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นพวกตัวชุบชั้นดีนะครับเอาไว้ชุบชีวิตเพื่อนใน dungeon นะครับก็จะมีพีชลมอาร์คลมวาไฟเจ้าเก่านะครับสำหรับสายเติมแล้วก็พิกซี่แสงนะครับอันนี้สำหรับสายฟรีถ้าเกิดว่าเปิดได้มาใช้ สุดท้ายนะครับจะเป็น monster ประเภทลบ buff นะครับลบ buff เนี่ยผมขอครอบคลุมไปทั้ง2รูปแบบเลยก็คือลบ buff ที่ดีของศัตรูแล้วก็ปลด buff ที่ไม่ดีของพรรคพวกนะครับขอแยกเป็น2แบบในหัวข้อเดียวกันนะครับ โดย monster ที่จะลบ buff ของศัตรูนะครับก็จะลบพวก buff ดาบ buff โล่อะไรพวกนี้ของศัตรูนะครับเริ่มที่3ดาวกันก่อนเลยผมจะแนะนำเป็นแฟรี่ไฟนะครับแล้วก็พวกตระกูลกอต่างๆแต่ว่าพวก3ดาวเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขในการลบอยู่นะครับก็คือมันจะลบได้เฉพาะ buff นะครับอย่างเช่นแฟรี่ไฟเนี่ยก็จะลบได้แค่ buff ดาบส่วนพวกกอแต่ละธาตุเนี่ยก็จะลบได้แต่ละ buff ตามธาตุของมันนะครับอย่างเช่นธาตุน้ำจะลบได้แค่ buff อมตะซึ่งมอนลบ buff นะครับมันสำคัญตรงที่ว่าบอสบางตัวเนี่ยมันจะ buff โหดมากนะครับอย่างเช่นบอสวิหารธรณีเนี่ยเราจะต้องลบ buff ดาบของมันนะครับเพื่อไม่ให้มันแข็งแกร่งมากเกินไปหรือนึกภาพว่าถ้าเราเจอบอสที่มีเอฟเฟกต์อมตะเนี่ยมันก็คงจะยากมากเลยที่เราจะตีหรือว่าจะรอจนกว่า buff มันจะหมดนะครับไม่งั้นเราอาจจะตายก่อนได้เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมีตัวที่ลบ buff ติดไว้ด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นพวกมอนที่ลบ debuff ของพรรคพวกนะครับอย่างมอน3ดาวที่แนะนำก็คือแฟรี่ลมที่ใช้ลบ buff ติดพิษต่างๆนะครับอย่างในด่านรังพญาแมงมุมที่เขาจะมี buff พิษมาใส่เราเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีมอนลบ buff ได้เราก็จะเล่นด่านนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับหรือพวกตัวลบ buff อื่นๆก็อย่างเช่นผีน้อยธาตุน้ำที่ลบ buff CC ได้ก็คือพวก buff ที่ทำให้เราขยับไม่ได้เช่น stun หลับแช่แข็งพวกนี้นะครับหรือว่าแพนกวินเนี่ยในเกมเขาจะเขียนไว้ว่าลบ buff ต่อเนื่องทั้งหมดซึ่งไอ้ buff ต่อเนื่องเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเหมารวมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพิษน้ำแข็งกัดหรือว่าเผาไหม้พวกนี้ครับไม่แน่ใจว่าแพนกวินจะลบทั้งหมดเลยไหมแต่ที่แน่ๆนะครับถ้าเป็นมอน5ดาวอย่างอาร์คไฟหรือว่าพีชน้ำเนี่ยลบหมดเลยนะครับลบทุกชนิดลบทุกรูปแบบซึ่งมันดีมากๆเลยนะครับ เป็นไงครับบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับได้เรียนรู้ตำแหน่งทั้งหมดที่ควรจะมีในทีมแล้วนะครับที่จะช่วยสนับสนุน summoner ของเราให้เราเล่นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับโดยในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามอน5ดาวตัวแรกที่เราควรจะเลือกมาปั้นเนี่ยควรจะเป็นตัวไหนดีไว้ติดตามกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ